มือใหม่ TikTok Shop เพิ่มเพื่อนแบบไหนดี โปรโมทคลิปหรือช่องรับเพื่อน สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายตุ๊ก Infinity แปดแปด นะครับ มีเมนูอะไรตรงนี้ก็ฝากนะครับพอดีมีหลายๆคนอ๋ออย่าลืมติดตามช่องนายตุ๊กด้วยนะครับ แล้วก็ผมมีคลาสเรียนนะครับ ใครอยากเป็นมืออาชีพและอยากทำเงินอยากสร้างรายได้มากกว่า เจ็ด ช่องทางก็ดูใต้คลิปนี้นะครับคลาสเรียนนะครับอ่ะนะครับ มีหลายคนถามว่าโปรโมทคลิปหรือว่ายิง ad โฆษณาเนี่ยนะครับเพื่อเพิ่มเพื่อนเนี่ยหรือว่าเราจะไปเพิ่มเพื่อนตามห้องกิจกรรมดีสำหรับอันนี้คือแนวความคิดของตัวผมเองนะครับเพื่อนๆผมส่วนใหญ่อะผมจะเพิ่มเพื่อนจากการโปรโมทคลิปในช่องตนเองทำไมถึงเลือกโปรโมทคลิปในช่องตนเองเพราะหนึ่งถ้าเราโปรโมทคลิปช่องตัวเองเราจะได้เพื่อนตรงกลุ่มเป้าหมายอาจจะไม่ใช่ตรงตรงกลุ่มเป้าหมายแบบเป๊ะๆหรอกแต่ตรงกลุ่มเป้าหมายเพราะว่าคลิปที่เราทำออกไปถ้าเราทำให้มันตรงกับกลุ่มเป้าหมายในช่องคนที่เขาติดตามเรามันจะติดตามตามตามคลิปของเราเพื่อนเขาจะมาติดตามตามคลิปเพราะว่าเขาชื่นชอบคลิปของเราไงนะครับเขาก็เลยติดตามนะครับสองสิ่งที่ทำให้เราได้เพื่อนตรงกลุ่มเป้าหมายแล้วสองเนี่ยทำให้คลิปเรามียอดวิวด้วยมียอดวิวมียอดใจมียอดการคอมเมนต์เห็นไหมครับมันก็ได้คุณประโยชน์มากกว่าตรงนี้นะครับสามนะครับเพื่อนที่คุณได้มามีโอกาสที่จะเป็นบอทน้อยมากเป็นบอทคำว่าบอทก็คือมีตัวตนเป็นเพื่อนที่มีตัวตนเพราะว่าถ้าไม่ใช่เพื่อนที่ไม่มีตัวตนเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไม่ไม่ติดตามส่วนใหญ่บอทเนี่ยจะไปติดตามตามห้องกิจกรรมตามห้องโยนเหรียญพวกนั้นจะมีบอทเยอะนะครับบอทบอทเนี่ยผมเชื่อได้เลยว่าเกินเกินครึ่งนะครับเกินครึ่งของของช่อง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเขานะครับสามเรามีโอกาสเราเราจะได้เพื่อนที่เป็นคนไทยเสียส่วนใหญ่นะครับไม่ใช่เพื่อนที่เป็นชาวต่างชาติถ้าเราไปตามห้องรับเพื่อนเพิ่มเพื่อนเนี่ยนะครับสิ่งที่เราจะได้มาก็คือหนึ่งบอทแหละแน่นอนนะครับสองเพื่อนไม่ตรงกลุ่มเป้าหมายนะครับสามเราต้องมานั่งปั้นช่องใหม่เพราะว่าอะไรโดยเฉพาะข้อสามเนี่ยคือเราได้เพื่อนมา หนึ่งพัน คนสมมติ หนึ่งพัน คนเพื่อมีปุ่มไลฟ์สดหรือว่าเพื่อทำในหน้าเนี่ยเราทำได้เสร็จปั๊บเราต้องปั้นช่องใหม่ผมก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเรายอมเรามีงบประมาณที่เราจะต้องไปโยนแล้วอันนี้คือสำหรับคนที่มีงบประมาณนะต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะบางคนถ้าไม่มีงบประมาณคุณจะไปอยู่ในห้องรับเพื่อนเพื่อนเพื่อนคุณไปอยู่เลยอันนี้ไม่ได้ว่าเลยไม่ได้ห้ามเลยคุณก็มาค่อยเวลาช่องคุณมันพังแล้วหรือว่าคุณครบ หนึ่งพัน แล้วคุณค่อยออกมาปั้นช่องใหม่อันนั้นก็ได้แต่ถ้าคนไหนมีงบประมาณครับผมแนะนำวิธีการที่คุณจะเอ่อทำให้ช่องของคุณเนี่ยได้เพื่อนตรงกลุ่มเป้าหมายเลยคือการโปรโมทคลิปดีที่สุดนะครับอยากมีเพื่อนตรงกลุ่มเป้าหมายการโปรโมทคลิปดีที่สุดแต่ไม่ถึงไม่ใช่ว่าดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่ามันตรงกลุ่มเป้าหมายมากกว่าการที่เราจะไปรับเพื่อนเพื่อนเพื่อนตามห้องกิจกรรมโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นอันนี้แหละมันมีอยู่แค่นี้เองคือการที่เพื่อนเราเนี่ยได้มาตรงกลุ่มเป้าหมายจากคลิปเลยได้ยอดวิวได้คอมเมนต์ได้อะไรเงี้ยนะครับอ่ะชื่นชอบคลิปนี้ฝากแชร์แล้วกันนะครับเพื่อนๆ